สวัสดีค่ะ เจอกันแล้วนะคะ วันนี้เควสก็จะเล่านิทานต่อในเรื่องเจี๊ยบน้อยกับดอกทานตะวันเพื่อนรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เชิญรับชมได้ค่ะ เจี๊ยบน้อยกับทานตะวันเพื่อนรักเป็นยังไงนะ เด็กๆ อ้าวดูหน้าต่อไป วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่แสนอบอุ่นนะคะ ได้มีอุ้ยตัวอะไรคะลูก อ่าลูกเจี๊ยบนะคะ เดินตอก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 มา ตรงที่มีดอกไม้สวยเต็มไปหมดเลย ลูกเจี๊ยบก็แปลกใจว่าทำไมมีดอกไม้สวยงามมากเลย อุ้ยดอกไม้สีเหลืองด้วยนะคะ เอ๊ะ ดูตัวนั้นสิมีผีเสื้อเกาะดอกไม้ด้วย สงสัยผีผีเสื้อตัวนี้ชอบดอกไม้จริงๆด้วยนะคะ อ้าวดูตอนต่อไปนะคะ เป็นยังไง และแล้วเจี๊ยบน้อยก็ไปเจอเมล็ดเมล็ดหนึ่งนะคะ แต่ไม่ทราบว่าเป็นเมล็ดอะไรนะคะ เจี๊ยบน้อยก็แปลกใจว่า อุ๊ย มีเมล็ดอะไรดูสิ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ ทันใดนั้นเมล็ดพืชเมล็ดนั้นนะคะ ก็พูดมาว่า อุ๊ย อย่ากินฉันเลย อย่ากินฉันเลย พอดีวันนั้นนะลูกเจี๊ยบหิวมากนะคะ อยากกินเมล็ดนั้นจริงๆด้วย อ้าว ฟังหน้าต่อไปนะคะ ต่อมาเจี๊ยบน้อยก็กลับมาที่เนินเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็มาเจอเมล็ดอันนั้นนะคะ คือเมล็ดอะไรก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเมล็ด จำชื่อไม่ได้นะคะ อ่า เจี๊ยบเจี๊ยบใบไม้ มีใบไม้อยู่สองใบ ลูกเจี๊ยบก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ต้นอะไรดูสิ มีใบด้วย เมล็ดก็ยังอยู่อยู่ละ แต่เขายังนึกไม่ออกนะ ลูกเจี๊ยบก็แปลกว่า เอ๊ะ เป็นเมล็ดอะไรเอ่ย อ่า ทันใดนั้น ต้นกล้าก็พูดขึ้นมาว่า รออีกสักนิดเถอะนะ ใบไม้อร่อยอร่อยจะได้งอกงามมาให้ลูกเจี๊ยบได้กิน แต่ต่อไปนี้นกเจี๊ยบอย่าเพิ่งกินหนูเลยนะคะ ไม่กี่วันต่อมา เจี๊ยบน้อยก็กลับมาที่เนินอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้จากเมล็ดพืชนะมีสองใบ อุ๊ย ตอนนี้นะคะ มีตั้งสี่ใบแน่ เจี๊ยบเจี๊ยบ ใบไม้ใบนี้มีใบเพิ่มขึ้นอีก อุ๊ย ดูสิ น่ากินจังเลย ทันใดนั้นเมื่อต้นกล้าได้ยิน ต้นกล้าเลยรีบพูดขึ้นว่า รออีกสักนิดเถอะคะ ใบไม้อร่อยอร่อยจะงอกเพิ่มมาเรื่อยๆเลย คราวนี้ใบก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เจี๊ยบน้อยก็เริ่มคิดละ เอ้ย จะจริงไหมเนี่ย เอาเราไม่กินดีกว่า แล้วเจี๊ยบน้อยก็รอรอต่อไปนะคะ หลายวันเข้าหลายวันเข้า แต่นับตั้งแต่นั้นมา เจี๊ยบน้อยก็กลับมาดูอีกรอบนึง โอ้โห ใบไม้จ๋า ทำไมลมแรงจังเลย ใบไม้ต้นนั้นนะคะ เริ่มเจริญเติบโตสูงขึ้นนะคะ เริ่มมีใบได้หลายๆใบนะคะ เริ่มมีแมลงต่างๆมาเกาะนะคะ สัมผัสกับลมได้นะคะแต่ใบไม้จากใบนั้นจึงโตขึ้นมาเจี๊ยบน้อยก็แปลกใจว่าเอ๊ะโตขึ้นมาได้ยังไงอ่ะเจี๊ยบน้อยก็เริ่มเป็นไงคะคุณคิดแล้วว่าอุ๊ยเราจะให้มันโตได้ไงเจี๊ยบน้อยก็เริ่มที่จะไปดูแลรักษาต้น เมล็ดต้นนั้นนะคะโดยการถอนหญ้าวัชพืชที่ที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยนะคะขาดความเจริญเติบโตนะคะซึ่งดูแลได้เป็นอย่างดีนะคะและสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วต่อมาเจี๊ยบน้อยก็ตั้งหน้าตั้งตาดูแลต้นนั้นเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเลยมารู้ตัวอีกทีต้นกล้าก็งอกงามจนเงยหน้ามองขึ้นมันก็สูงมากเลยนะคะจนแปลกใจว่าโอ้โหใบไม้ใหญ่จังเลยไม่กี่วันก่อนยังเล็กๆอยู่แต่ตอนนี้ดูสิโอ้โหสูงมากท่วมหัวเราเลยแน่ ดอกไม้นั้นก็ตูมนะคะเริ่มตูมจากดอกเล็กๆนะคะเริ่มแตกกิ่งเข้ามาแล้วก็ตูมขึ้นมาบานขึ้นมานิดๆแต่แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะคะอยากทราบไหมคะเป็นดอกอะไรเด็กๆอ่ะโปรดดูหน้าต่อไปนะคะ และแล้วดอกไม้ก็ตูมบานสะพรั่งขึ้นมานะคะเมื่อเพื่อที่จะได้รับจากแสงอาทิตย์นะคะดอกไม้นั้นก็บานใหญ่ขึ้นมา เจี๊ยบน้อยจึงได้รู้ว่าดอกนั้นคือดอกทานตะวันนะคะดอกทานตะวันก็เลยเป็นไงคะบานยิ้มแฉ่งรับกับดวงอาทิตย์และแสงอาทิตย์นะคะดอกไม้นั่นก็คือดอกดอกอะไรคะเด็กๆนะนั่นก็คือดอกทานตะวันค่ะดอกทานตะวันก็ใจดีมากนะคะยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสแจ่มใสให้กับลูกเจี๊ยบนะคะอ่าแล้วก็สอนเรื่องต่างๆให้กับลูกเจี๊ยบบอกว่าอ่าเป็นไงคะเราเจริญเติบโตมาได้เพราะแสงอาทิตย์แล้วก็ได้รับน้ำและได้รับการดูแลจากลูกเจี๊ยบนะคะอ่าทั้งแมลงต่างๆมาชอบเลยและแล้ววันหนึ่งสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะทำให้ ฝนตกลงมาอย่างแรงเลยเจี๊ยบน้อยแล้วเป็นไงคะ ทีนี้เรื่องของดอกทานตะวันจะมีประโยชน์ยังไงนะคะเจี๊ยบน้อยก็เลยได้ไปอาศัยค่ะใต้ต้น ดอกทานตะวันนะคะเพื่อเพื่อจะไม่ให้ฝนน่ะ เปียกปอนกับตัวเองนะคะ อ่าตลอดจนจนหน้าร้อนนะคะตลอดหน้าร้อนเจี๊ยบน้อยกับดอกทานตะวันอ่าก็ทำให้เรื่องอ่ามีความสนุกมากมายวันหนึ่งอ่าแสงดวงอาทิตย์ส่องจ้าและอากาศร้อนใบของดอกดอกของทานตะวันนั้นนะคะก็ทำให้อ่ะลูกเจี๊ยบเนี่ยได้อาศัยร่มเงานะคะ คุณอ่าคุณค่าของดอกทานตะวันก็เหมือนกับเป็นไงคะดวงอาทิตย์พออยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใสนะคะเจี๊ยบน้อยก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยที่ได้อยู่กับดอกทานตะวันนะคะ วันหนึ่งเจี๊ยบน้อยก็มาเยี่ยมดอกทานตะวันอีก แต่วันนี้นะคะ มามาแบบรู้สึกเศร้าๆนะคะ เพราะดอกทานตะวันที่เคยบานสะพรั่งเมื่อได้รับแสงอาทิตย์ แต่วันนี้ดอกนั้นกลับเป็นไงคะ เหี่ยวเฉานะคะ ดวงอาทิตย์ก็ไม่บานให้เราเห็นแต่ก้มหน้าอย่างเดียว จนลูกเจี๊ยบแปลกใจก็เลยถามดอกว่า อุ๊ย ดอกทานตะวัน เจ้าไม่สบายหรอ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เจี๊ยบน้อยก็ไปตักน้ำค่ะลูกไปตักน้ำในในคลองนะคะ เพื่อที่จะมาลดให้ดอกทานตะวันนี่นะให้เหมือนเดิมนะคะ ให้มันเจริญเติบโตสดชื่นเหมือนเดิมนะคะอ่าเป็นไงคะ บอกว่าเอ้ยทานตะวันเจ้าจงดื่มน้ำเยอะๆนะ จะต้องกลับมาร่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิม เราไม่อยากให้เจ้าเหี่ยวเฉาแบบนี้เลยนะคะลำต้นดอกทานตะวันก็เหมือนกันนะลูกดูสิเฉาหมดเลย นักเรียนสงสารไหมคะ และแล้วเหี่ยวเฉาเป็นไงคะ ทั้งลูกเจี๊ยบทั้งแมลงต่างๆต่างก็ไม่ค่อยมีความสุขมากแล้วค่ะ อ่าดูหน้าต่อไปนะคะอ่าจนกระทั่งวันหนึ่งเป็นช่วงเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้มันร่วงนะคะอ่าก็บอกว่าลาก่อนจ้าเจี๊ยบน้อยอ่าขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีของเราเสมอมา ดอกทานตะวันบอกด้วยเสียงแผ่วเบานะคะ ในที่สุดดอกทานตะวันก็ล้มลงนะคะ ไปกับพื้น หลุดลุ่ยกระจอกกระจายเมล็ดก็เลยกระจายไปกับดอกทานตะวันนะคะอ่าแล้วเป็นไงคะ ดอกทานตะวันก็เลยหยุดโตนะคะ แล้วก็เป็นไงร่วงจากตาลูกเจี๊ยบเห็นแล้วสงสารมากๆเลย เจี๊ยบเจี๊ยบ คุณดอกทานตะวันจะไม่ได้มาเล่นกับด้วยกันอีกแล้วหรอ จะไม่ได้หัวเราะสดชื่นแบบดวงอาทิตย์ให้ฟังอีกแล้วใช่ไหม ไม่เอานะ เจี๊ยบน้อยได้แต่ร้องไห้นะคะ ร้องไห้เพื่อสงสารนะคะ เป็นไงคะทีนี้สสายลมฤดูใบไม้ร่วง ลูกเจี๊ยบก็เป็นไงคะ ไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว โอ้โห ต่างเศร้านะคะ เลยเป็นไงคะ ดอกทานตะวันก็เลยไม่มาให้เห็นอีกแล้วค่ะ มีแต่ดอกไม้ชนิดอื่นๆนะคะ เช่นดอกดาวกระจายที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ทันใดนั้น เจี๊ยบน้อยก็ได้ยินเสียงแผ่วเบามากมายที่เท้าตัวเอง อย่าร้องไห้สิ เจี๊ยบน้อยอย่าร้องไห้เลย อย่าร้องไห้นะ เสียงนั้นเป็นของเมล็ดทานตะวันเล็กๆ ที่หลุดออกมาจากดอกนั่นเอง ถึงฤดูร้อนก็กลับมาที่เนินเขาอีกนะ กลับมานะ กลับมานะ ทำไมล่ะ เจี๊ยบน้อยสงสัย มาแล้วจะรู้เอง แน่นอน เจี๊ยบน้อยสัญญา สัญญาแล้วนะ หลังจากนั้นเจี๊ยบน้อยก็ไม่ไปเนินเขาที่ดอกตะวันเคยอยู่อีก เพราะว่าถ้าไปเจี๊ยบน้อยก็จะคิดถึงดอกทานตะวันจนอดร้องไห้ไม่ได้แน่นอน เวลาล่วงเลยเข้าสู่สู่ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ ในที่สุดก็มาถึงฤดูร้อนที่สัญญาไว้ และแล้วเหตุการณ์ต่างๆก็เป็นไงคะ อู้ทีนี้ได้มาเจอกันมีความสุขนะคะ ทั้งเพื่อนๆต่างๆก็ได้มาเจอกันดอกวันมากมายนะคะ ก็ได้ลูกเจี๊ยบแม่ไก่ต่างๆก็ได้มาเจอกัน ผีเสื้อแมลงต่างๆมีความสุขมากมายเลยนะคะ แล้วทีนี้นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าการได้อยู่ร่วมกันนะคะ เราจะได้มีความสุขรักกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ